อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ไมเคิลโอเว่นแนะหงส์อย่าหลงทาง จับฟาบินโญ่ไปเล่นเป็นปราการหลังอีก ไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ในฐานะนักวิเคราะห์เกมของ BT Sport ชี้ว่าฟาบินโญ่กองกลางของลิเวอร์พูลนั้น เหมาะสมทุกประการกับตำแหน่ง Man of the Match จากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เบไลป์ซิก 2-0 ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ เพราะว่าเจ้าตัวเล่นได้อย่างเนียนตา ดูเป็นธรรมชาติมาก พร้อมแนะนำผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปว่าอย่าคิดมากปล่อยให้เล่นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดดีแล้ว ฟาบินโญ่นั้นถูกตัดต่อพันธุกรรมให้ถอยไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2020 ถึงแม้ว่าภาพรวมนั้นพอจะกล้อมแกล้ม แต่ก็ถือว่าผิดธรรมชาติ กระทั่งแมตช์ที่สนามปุตกัสอารีนาแข้งทีมชาติบราซิลก็ได้คืนตำแหน่งที่ถนัด แล้วเล่นได้อย่างสุดเนียบเข้าตารุ่นพี่หงแดง ผมได้ดูฟาบินโญ่เล่นแล้วรู้สึกสบายใจมาก รู้สึกอุ่นใจเมื่อเขามายืนเป็นกองกลาง ไมเคิลโอเว่นแสดงความคิดเห็น มันหายห่วงเมื่อฟาบินโญ่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง คุณต้องการมิดฟิลด์สักคนที่ปักหลักได้อย่างมั่นคง พิทักษ์ให้คู่เซนเตอร์แบ็กซึ่งถือเป็นจุดอ่อนของทีม ส่วนทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ผู้ที่ทำหน้าที่วิจารณ์ร่วมกัน ก็ได้มองไปในทิศทางเดียวกัน ว่ากองกลางวัย 26 ปีรายนี้ เป็นเหมือนกับโล่ที่ช่วยป้องกันเกมรับให้รู้สึกอุ่นใจ เขาทำให้เกมรับรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าเขาเป็นคนหยุดบอลของไลป์ซิกก่อนที่จะส่งไปถึงกองหน้า เขาวิ่งตัดลายลงมาช่วยดักทาง มันอาจจะทำให้การตั้งบอลจากแดนหลังลดคุณภาพลงไป แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้กังวลว่าจะต้องจ่ายบอลจากเท้าสู่เท้าทุกชุดบุก ปิดท้ายกับทางด้านของปีเตอร์คราวได้นิยามว่า การที่ฟาบินโญ่กลับมาเป็นกองกลางนั้นคือการใช้คนได้ถูกกับงาน หมอนั่นยืนถูกตำแหน่งในทุกที่ทุกเวลา จับบอลแรกก็ดี ที่ผ่านมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟถือว่าสอบผ่าน แต่มันก็เป็นเรื่องที่ผิดพลาดใหญ่หลวง เมื่อถอนเขาออกจากพื้นที่หากินที่กองกลางของเขา โดยทางด้านของเว็บไซต์ This is Anfield ก็ได้ให้คะแนนของฟาบินโญ่ว่าเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดในเกม โดยได้คะแนนไป 8 เต็ม 10 ฟาบินโญ่เผย ตัวเองเกือบจะลงแดง หลังอดเล่นกองกลางนานถึง 4 เดือน ฟาบินโญ่ Man of the Match จากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เบไลป์ซิก 2-0 จากการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ได้เปิดใจกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ว่าตนเองนั้นถวิลหาการเล่นตำแหน่งกองกลางเป็นอย่างมาก เพราะว่าตลอด 4-5 เดือนที่ผ่านมาต้องลงไปขัดตาทัพเป็นปราการหลังตัวกลางเพื่อช่วยทีมพ้นวิกฤต โดยดาวเตะวัย 27 ปี ถูกถอยให้ไปเล่นเซนเตอร์แบ็กเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2020 ถึงแม้ว่าภาพรวมนั้นจะออกมาโอเค แต่ก็ถือว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดของเขา จนกระทั่งแมตช์ล่าสุดในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เจ้าตัวได้กลับมาเล่นในตำแหน่งกองกลางที่ถนัดอีกครั้ง และก็สามารถกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจนคว้าตำแหน่ง Man of the Match ไปครอง และแน่นอนว่าฟาบินโญเองก็รู้สึกประทับใจฟอร์มการเล่นของเขาเองเช่นกัน โดยเจ้าตัวได้เปิดปากทาง LFC TV ว่า ผมรู้สึกคิดถึงตำแหน่งเบอร์ 6 เหลือเกิน ผมคิดถึงการเล่นตำแหน่งกองกลางของผมมากจริงๆ เกมเมื่อคืนโดยภาพรวมแล้วพวกเราทำผลงานได้ดี การสื่อสารระหว่างคู่เซนเตอร์แบ็ก การไล่เพรสซิ่งของกองหน้า ทุกอย่างมันดูเข้าท่าไปหมด ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ทุกคนรู้สึกสนุกกับเกม สนุกเมื่อได้ไล่เพรสซิ่ง และพวกเราก็ทำงานกันอย่างหนัก ทุกคนคิดว่าอยากจะชนะในเกมนี้ พวกเรารู้ว่าโอกาสอยู่ในมือของตัวเอง มันคือการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม รู้ว่าเมื่อพวกเรายังอยู่บนเส้นทางมันดีแค่ไหน ถ้าหากเป็นแชมป์ได้ก็ยิ่งดีใหญ่ และพวกเราก็ทำผลงานกันได้อย่างมีคุณภาพในเกมล่าสุด หวังว่าพวกเราจะใช้มันต่อยอดความมั่นใจได้ ฟาบินโญ่กองกลางสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เตียโก้ชมเปาะ ฟาบินโญ่นี่แหละของจริง หลังเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการกลับมาเล่นตำแหน่งตัวตัดเกมอีกครั้ง ในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เบไลป์ซิก 2-0 เตียโก้ อัลกันตาล่ามิดฟิลด์เชิงสูงของลิเวอร์พูลเอ่ยปากชื่นชมฟอร์มการเล่นของเพื่อนร่วมทีมอย่างฟาบินโญ่ที่กลับมารับหน้าที่ตำแหน่งกองกลางตัวรับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดอีกครั้ง โดยยกย่องว่าฟาบินโญ่นั้นช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีม และที่สำคัญทำให้ตนเองได้ขยับขึ้นไปช่วยแนวรุกมากขึ้น หลังมีส่วนสำคัญทำให้หงส์แดง ย้ำแค้นเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกไปได้2-0 ผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ โดยจากปัญหาเซนเตอร์แบ็กบาดเจ็บทำให้เจอร์เก้นคล็อปกุนซือใหญ่ของลิเวอร์พูลนั้น ต้องตัดสินใจถอยเอาฟาบินโญ่ไปยืนแทน ซึ่งผลงานของฟาบินโญ่ในตำแหน่งกองหลังตัวกลางนั้นก็ถือว่าใช้ได้ ขณะที่เตียโก้ก็ต้องขยับขึ้นมาเล่นเหมือนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ และฟอร์มการเล่นของเขาเองก็ไม่ได้เข้าตามากนัก อย่างไรก็ตามในนัดที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาร์เบไลป์ซิก ทางเจอร์เก้นคล็อปได้ตัดสินใจให้ฟาบินโญ่กลับมายืนเป็นตัวตัดเกมอีกครั้ง และจากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของฟาบินโญ่ทำให้เตียโก้ อัลกันตาล่าต้องเอ่ยปากชมเพื่อนร่วมทีมของเขา โดยเจ้าตัวระบุว่า ฟาบินโญ่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม เขาทำให้พวกเรารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น มันเป็นอะไรที่ดีมากๆในการได้เล่นเคียงข้างกับเขา เพราะว่ามันหมายความว่าผมสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้มากกว่าเดิม ได้ประสานงานกับพวกกองหน้ามากยิ่งขึ้น เหมือนว่าคุณได้ขยับเข้าไปใกล้ในเขตของคู่แข่ง เพื่อที่จะได้สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม ติอาโก้ อัลกานตาล่ากองกลางเชิงสูงของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ริโอ เฟอร์ดินานด์ชี้เหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนทางด้านไมเคิลโอเว่นกลับเห็นต่าง ไมเคิลโอเว่นมองว่าลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่จะไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่พวกเขาผ่านอาร์เบไลป์ซิกไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ขณะที่ริโอ เฟอร์ดินานด์นั้นชี้เหตุผลที่หงส์แดงจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นจะไปไม่ถึงตำแหน่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าหากยังคงใช้แนวรับชุดที่ใช้งานอยู่ในเวลานี้ ซึ่งไม่มีทั้งเวอร์จิล ฟานไดค์และโจโกเมส ลิเวอร์พูลเพิ่งจะเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกมาได้2-0 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ที่สนามปุตกัตอารีนาเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยสกอร์รวม 2 นัดลิเวอร์พูลชนะ 4-0 โดยพวกเขาใช้โอซานคาบักกับนาธาเนียลฟิลิปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กัน โดยในเกมดังกล่าวทางด้านสถานีโทรทัศน์ BT Sport ได้ให้ริโอ เฟอร์ดินานด์มาเป็นผู้วิเคราะห์เกมร่วมกับไมเคิลโอเว่น โดยอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษได้ให้ความเห็นว่า คุณสามารถตัดบางทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ แต่คุณจะไม่สามารถตัดลิเวอร์พูลออกจากการลุ้นแชมป์ไปได้ โอเค ฟอร์มการเล่นของพวกเขาอาจจะไม่ได้ดีในเวลานี้ แต่มันดีขึ้นมากในนัดล่าสุดที่ผ่านมา มันคงจะมีไม่กี่ทีมที่คุณสามารถบอกได้ว่า ดีพอที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และลิเวอร์พูลเองก็มีดีพอที่จะคว้าแชมป์ ไมเคิลโอเว่นกล่าว อย่างไรก็ตามทางด้านของริโอ เฟอร์ดินานด์ได้แสดงความคิดเห็นสวนกันว่า เอาจริงๆเลยนะ ลิเวอร์พูลจะไม่ได้แชมป์กับแนวรับชุดนี้ ก่อนที่ไมเคิลโอเว่นจะสวนกลับว่า แต่ริโอมันยังเหลือเวลาอีกนานเลยนะ โจเอลมาติปอาจจะกลับมาได้ โอเคผมยอมรับว่าเวลานี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่ดีกว่าลิเวอร์พูล แต่แน่นอนว่าพวกเขายังสามารถกลับมาได้ โดยหลังจากนั้นริโอ เฟอร์ดินานด์ก็ได้ให้ความเห็นต่อว่า ถ้าหากเวอร์จิล ฟานไดค์และโจโกเมสไม่ได้อยู่ในทีม พวกเขาก็จะไม่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรอก มันยังมีทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ซิตี้และเปแอสเช ทีมเหล่านั้นคงจะเลียปาก ถ้าต้องมาเจอกับคู่เซนเตอร์แบ็กระดับนี้ ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลของเราจะสามารถล้มบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ และคว้าตำแหน่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้มาครองได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ